ฮัลโหล สวัสดีครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ กับคลิปคราวก่อนที่มันไม่มีเสียงนะครับ เนื่องจากไมค์ผมมีปัญหา Windows มันมีปัญหาครับ ไมค์ detect ไม่เจอ ก็เลยต้องมาอัดซ้ำใหม่ เพื่อไม่ให้มันน่าเกลียดนะครับ ชื่อตอนนี้ก็คือมีดบนหัว ฆ่าเราได้อย่างไร เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ หยอดเหรียญ น้ำอะไรเอ่ย B4 โอ้
โอเค
<laughs> โอ้ What ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับคลิปแรก เป็นคลิป Retake นะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปต้นฉบับ ก็สามารถดูได้ที่ใต้ description นะครับ ถ้าเกิดถูกใจอยากให้ผมหาคลิปใหม่ๆมาให้ชมอยู่เรื่อยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ